จังหวัดนครนะคะเมื่อที่บอกว่าตอนนี้ที่นครก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันค่ะเราไปติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่นครขณะนี้ก็มีที่ประสบภัยแล้วนะคะพื้นที่สิบเอ็ดอำเภอค่ะเรื่องอีเป็นพันพื้นนะเดี๋ยวไปติดตามกับคุณปินมณีนาควารีค่ะรายงานจากบริเวณหน้าคลองหน้าเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
อืม อืม
ค่ะขอบคุณน้องลิบบิ้นแล้วก็พี่เบาเกลียงนะคะเรียกได้ว่าในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะว่าตอนนี้มีประกาศพื้นที่ภัยพิบัติแล้วสิบเอ็ดอำเภอแล้วก็ฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องที่สำคัญนะคะไล่พื้นที่โดยเฉพาะที่ราบเชิงเขานี่ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่าอาจจะเกิดดินสไลด์ลงได้ค่ะ ยังคงต้องติดตามเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องสำหรับสถานการณ์ฝนตกหนักในจังหวัดนครศรีธรรมราชมีฝนตกลงมาอีกระลอกค่ะควบคุมทางจังหวัดโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชก็รายงานสรุปสถานการณ์ขณะนี้มีพื้นที่ได้รับความเสียหายเพิ่มเป็นสิบเอ็ดอำเภอก็ประกอบไปด้วยจุฬาภรณ์ถุงซ่งสิชนเชียนใหญ่ชะอวดเฉลิมพระเกียรติพระพรหมเมืองร้อนพิบูลพรหมคีรีและก็อำเภอปากนังค่ะรวมห้าสิบเก้าตำบลสามร้อยสามสิบสามหมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน แปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คนค่ะแล้วก็มีสามอำเภอนะคะนั่นก็คืออำเภอทุ่งสงสิชนอำเภอเชียนใหญ่ค่ะสถานการณ์คลี่คลายแล้วแต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดประกอบกับแหลกแต่คืนนี้ก็มีฝนตกลงมาก็ทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ปริมาณน้ำสะสมที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ก็ส่งผลต่อการระบายน้ำรวมถึงพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่ริมคลองแล้วก็พื้นที่รับน้ำค่ะจะต้องเจอกับภาวะน้ำท่วมขังรอการระบายซึ่งเทศบาลนครนครศรีธรรมราชค่ะแล้วก็สำนักงานชลประทานที่สิบห้าก็ยังคงติดตั้งเครื่องสูบน้ำผลักดันน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะอย่างไรก็ตามทางจังหวัดนครศรีธรรมราชมีการสั่งเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงภัยที่ราบเชิงเขาเนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักดินอุ้มน้ำมาหลายวันเกรงว่าจะเกิดดินโคลนถล่มดินสไลด์ได้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็ได้มีการสั่งการให้ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยแจ้งเตือนประชาชนเข้าช่วยเหลือประชาชนทันทีเมื่อมีการร้องขอค่ะ แล้วแหลกแต่ว่านะคะนายไพฑูรย์เก่งการช้างค่ะรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติมีการลงพื้นที่ประชุมติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็บอกว่าสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดนครศรีธรรมราชและพื้นที่ภาคใต้ยังน่าเป็นห่วงเนื่องจากขาดการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงมีฝนตกลงมาต่อเนื่องในพื้นที่ภาคใต้เบื้องต้นก็ได้มีการสั่งการค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ค่ะ ซึ่งทางสนทชก็มั่นใจนะคะในประสิทธิภาพในการทำงานของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงพร้อมสนับสนุนการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามก็มีความห่วงใยในพื้นที่เสี่ยงของเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเนื่องจากมีลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่รับน้ำจากคลองทาดีแล้วก็เถือกเขานครศรีธรรมราชหากฝนตกหนักมีฝนสะสมหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเนี่ยก็จะทำให้การระบายน้ำไม่ทันแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เกิดสถานการณ์รุนแรงจึงได้มีการกำชับทางพื้นที่เตรียมความพร้อมด้านต่างๆให้ดีโดยเฉพาะเรือทองแบนสำหรับข้าวพื้นที่แล้วก็การค้นย้ายกลุ่มเปราะบางเมื่อน้ำเริ่มขึ้นค่ะ
ก็ในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงที่จะมีฝนตกหนักนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าในส่วนของลักษณะทางกายภาพของจังหวัดนครศรีธรรมราชเองเนี่ยเรามีเทือกเขาสูงคือเขาหลวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากหย่อมที่เกิดเนี่ยนะครับจะจะทำให้เกิดฝนตกหนักซึ่งพอตกหนักบนภูเขาเนี่ยน้ำก็จะเทลงมาเร็วซึ่งเมืองนครศรีธรรมราชเองโดยเฉพาะเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำนะครับและก็เป็นจุดที่มีน้ำท่วมขังเป็นประจำนะครับประกอบกับมีเรื่องของชุมชนที่อยู่ด้านตรงเทศบาลหรืออะไรต่างๆซึ่งเป็นที่ที่น้ำท่วมขังเป็นประจำนะครับแต่อย่างเช่นที่ปากพนังเนี่ยท่านก็ทราบนะครับที่เป็นแบนและชาวบ้านโดยส่วนใหญ่เขาจะมีบ้านยกพื้นที่สูงเขาท่วมอยู่บ่อยหรือทางชะอวดหรือทางแรงต่างส่วนทางกระทูลดินแดงคีรีวงศ์เนี่ยเขามีบทเรียนและเขาก็จะมีเรื่องของการเตรียมความพร้อมค่อนข้างพอสมควรนะครับหรือไปทางถ้ำพรรณราทุ่งใหญ่ทุ่งสงพวกนี้ทุ่งสงเองก็มีระบบป้องกันที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นที่ห่วงก็คือที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราชส่วนที่เทพราชที่ศรีชนที่ท่าสารานพิตามพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะแฟตฝัดถ้าเราที่สามารถที่เราแจ้งเตือนได้เร็วนะครับและสามารถที่จะเตรียมเมื่อกี้ได้คุยกับท่านรองผู้ว่ากับท่านปภว่าอาจจะอยากกำชับการปฏิบัติไปที่ท้องถิ่นที่มีจุดเสี่ยงให้ไปดูว่าสำรวจจุดไหนเป็นจุดเสี่ยงของตัวเองแล้วก็ต้องไปเตรียมความพร้อมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เหมือนกรณีแม่อายหรือที่ภูเก็ตนะครับเพราะว่าคนที่จะรู้เรื่องดีที่สุดคือท้องถิ่นนะครับว่าจุดไหนเป็นจุดเสี่ยงและชาวบ้านเองไปอยู่ตรงจุดเสี่ยงจุดไหนตรงจุดนี้ก็จะช่วยให้เราไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของอุทกภัยมากครับผม
ยังคงเกาะติดกับสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันต่อนะคะอยู่กับเจ้าของพื้นที่ในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชค่ะดรโจดรกนกเกษาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็นายกลงพื้นที่มาไล่วันติดต่อกันนะคะไล่คนไล่ฝ่ายก็เป็นห่วงว่าในเขตเทศบาลเขต เศรษฐกิจของนครศรีธรรมราชของเราอีเป็นผันปลือบ้างภาพรวมตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เทศบาลนั้นได้ประชุมรวมกันกับกรรมการชุมชนครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราก็ทำแผนขึ้นมาแผนป้องกันอุทกภัยแล้วก็ย่อยแผนนี้ให้เข้าใจง่ายทำเป็นแผนพับจะกระจายไปพี่น้องประชาชนได้รับทราบเพื่อว่าทราบสถานการณ์เบอร์ติดต่อแล้วการติดตามสถานการณ์จะทำแบบไหนช่องทางไหนนะครับในนั้นเราทำไปเรียบร้อยแล้วพอเมื่อ ทางกรมอุตุก็ออกประกาศว่าฝนตกหนัก มีโอกาสที่ดินถล่มมีน้ำท่วมครับเราก็ไปทำตามแผนขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามไปครับก็ในขณะนี้นั้นน้ำที่ไหลเข้าในเมืองนั้นนะครับ เราก็จะติดตามตลอดประสานกับกรมชลประทานและก็พี่น้องประชาชนทุกคนสามารถดูได้จากในแอปของเทศบาลนะว่าระดับน้ำที่วังไส้ที่ต้นน้ำวังไส้มาที่ถาใหญ่ กับแลได้จากคลอง วังไส้ถาใหญ่แล้วก็มาหน้าป่าหน้าป่านี่กลางน้ำ แล้วก็ถึงจะมาที่คลองหน้าเมืองนี่ก็คือปลายน้ำคลองหน้าเมืองก็จะไล่มาถึงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ว่าระดับน้ำนั้นขึ้นถึงตรงไหนทุกคนเมื่อได้รับทราบข้อมูลเป็นแบบเรียลไทม์คือในปัจจุบันเนี่ยก็จะสามารถทำงานประสานงานกันได้โดยความรวดเร็วแล้วก็พี่น้องประชาชนก็จะได้ตัดสินใจได้ในเรื่องของการขนย้ายของช่วยคนแก่ ผู้ป่วยติดเตียงถ้า มีติดขัดปัญหานั้น ช่วยกรุณาโทรมาที่เบอร์หนึ่งเก้าเก้านะครับเราก็จะ ออกไปให้บริการเจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยก็มีความพร้อมอยู่แล้วกับเมื่อวานนี้ก็ไปช่วยกันย้ายของแล้วก็ช่วยคนไข้ติดเตียงย้ายจากมาเมื่อวานก็จากสารีบุตรนะครับวันนี้ก็ที่หน้าท่านีรถไฟ ขึ้นที่ชั้นสองแล้วก็บางคนอยากจะมานอนที่โรงพยาบาลเทศบาลแล้วก็ก็จัดบริการให้ครับก็ในขณะนี้นั้นนะครับ ระดับน้ำนั้นยังเป็นสีเหลืองสีเหลืองก็คือถ้าเราแลในกล้องวงจรปิดนั้นที่ในแอปเทศบาลเราจะเห็นระดับสีเขียวสีเหลืองและสีแดงตอนนี้ยังเป็นรอยต่อระหว่างสีเขียวกับสีเหลืองเพราะนั้นเราก็ขึ้นตรงเหลืองที่ที่สะพานที่คลองก็เราจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับก็ลาดตระเวนกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของเทศบาล ทีมที่อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือทีมของช่างเฝ้าแลเรื่องของปั๊มเรื่องของไฟฟ้าทีมของกองสาธารณสุขกับที่จะคอยเอาขยะออกจากหัวดูดนะครับใส่เสื้อพ้นอยู่กันทีกันสามที่คนเวียนอยู่ตลอดนะครับแล้วก็เราได้รับ ความช่วยเหลือจากทางกรมชลประทานนะครับเครื่องผลักน้ำที่มีอยู่ข้างล่างนี้เพื่อจะผลักน้ำออกจากที่คลองหน้าเมืองและคลองกูพาย ได้รับความช่วยเหลือจากทางมทบสี่หนึ่ง มีนักศึกษารอดอมาช่วยเอาทรายใส่ถุงตั้งไว้เพื่อว่าถ้าเราไม่แน่ใจว่าน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ใจนั้นเราจะข้อทุ่งทรายก็มามาติดต่อที่เทศบาลตามในแผ่นพับมีเบอร์โทรไว้แล้วนะครับคือว่าสงสัยในทุกเรื่องที่อยากจะขอความช่วยเหลือความไม่แน่ใจสามารถโทรหนึ่งเก้าเก้าได้หรือว่าจะโทรมาที่ผมโดยตรงก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์แปดเก้า แปด เจ็ด หนึ่ง สาม สาม สอง หกนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง สาม สาม สอง หกโทรมาแล้วก็สักพักเนี่ยผมจะโทรกลับไปแล้วก็จะช่วยกันแก้ปัญหาให้ได้ทุกเรื่องครับ
ยังมีข้อกังวลใจไหมคะพออุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนจนถึงวันที่สี่ธันวาคมค่ะ
พอเราเราเตรียมพร้อมนะครับเราเตรียมพร้อมในทุกหน่วยงาน พร้อมทางกำลังของเทศบาลทั้งหมดและก็ ขึ้นช่องทางที่พี่น้องประชาชนจะช่วยกันติดตามข่าวสาร เมื่อทุกอย่างมีความพร้อมแล้วก็เป็นเรื่องที่ที่เราก็ต้องตั้งรับแหละครับตั้งรับว่าน้ำจะไล่มาถ้าน้ำไล่มามาก ถ้าขึ้นน้ำเป็นขีดแดงที่วังไส้ ขึ้นสามสิบสาม สามสิบสามจุดห้า สามสิบสามจุดแปด มันจะมีเวลาประมาณแปดชั่วโมงที่จะเดินทางมาถึงในเมืองแล้วมีเวลาแปดชั่วโมงในการที่จะเตรียมตัวแปดชั่วโมงนี้ก็เป็นแปดชั่วโมงที่สำคัญครับ
อยากจะฝากอะไรกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่รอยต่อกับพวกเราบ้างคะ
ครับ อันอันแรกเลยก็คือว่าที่ที่เราทำงานได้เรียบร้อยทุกอย่างนั้นเพราะว่าพี่น้องประชาชนทางกรรมการชุมชนนะครับช่วยมาประชุมปรึกษาหารือกันมีข่าวโครงแล้วก็ลงมาในรายละเอียดในตอกในซอยว่าตรงไหนที่น้ำไหลไม่ดีแล้วก็ช่วยชี้ให้แล้วเราก็รีบลงไปแก้ไขพอเมื่อเราทำงานสอดประสานกันเนี่ยน้ำที่ค้างในชุมชนเราก็จะช่วยกันระบายได้ ปั๊มมีทั้งหมดห้าสิบหกตัวนะครับปั๊มตัวใหญ่ห้าสิบหกตัวแล้วก็มีปั๊มสำรองตั้งเอาไว้เป็นปั๊มแบบห้ามถ้าว่ามีเหตุฉุกเฉิน ตรงไหนที่น้ำระบายไม่ทันก็ช่วยหนึ่งเก้าเก้ามา ช่างนี่ก็จะห้ามไปแล้วก็ไปดูด เป็นปั๊มไดโวเพราะฉะนั้นการทำงานเราก็เตรียมพร้อมไว้ ให้เต็มที่นะครับแล้วก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงสามารถโทรมาที่หนึ่งเก้าเก้าหรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ของผมได้ครับขอขอบคุณครับ
ค่ะอีกหนึ่งประเด็นค่ะท่านนายกคะพื้นที่ลุ่มต่ำริมคลองทางหาซ้ายแล้วก็พื้นที่อย่างบ่อซับพี่น้องชุมชนลุ่มต่ำอะค่ะตรงนี้เราได้เตรียมแผนอพยพไว้หรือยังคะ
ครับ ใน พื้นที่ที่อยู่ริมคลองนะครับที่เราได้ไปเยี่ยมแล้วนะครับก็คือถ้าเราไหลมาตามสายน้ำเลยเนี่ยจะเริ่มที่ล่างตลาดบัวตองตอนนั้นที่หลุมมามาก็เพื่อนลาดล่างลาดบัวตองมาที่บ้านตกบ้านตกก็มาที่หน้าท่านีรถไฟแล้วก็ที่ชุมชนบ่อซับนะครับ ล่างวัดทาโพแล้วก็มาผูกขว้างซ้ำ ชุมชนนี้ก็จะมีผลกระทบจากที่น้ำคลองเนี่ยระดับมันสูงขึ้นมาเราก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปคอยเฝ้าระวังเอาเรือนะครับเอาเรือไปให้แล้วก็วันนี้โรงพยาบาลเทศบาลเราก็ไปไปออกหน่วยไปเยี่ยม คนแก่แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงที่ประสงค์จะอยู่บ้านนะครับเอาขึ้นไปอยู่ชั้นสองก็ดูแลว่า เรื่องของออกซิเจนเรื่องของอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือนั้นครบถ้วนทุกอย่างวันนี้ก็ก็ลงไปแล้ว ก็คิดว่าถ้ามีติดขัดตรงไหนในส่วนของชุมชนที่อยู่ริมคลองนะครับเขาเขามีเบอร์โทรอยู่แล้วครับเขาสามารถโทรศัพท์มาติดต่อประสานได้ตลอดเวลาครับ
นะคะก็ถือได้ว่าเป็นแผนในการเตรียมความพร้อมค่ะหลายๆฝ่ายที่เป็นห่วงในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเรามีแผนแนวทางในการปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องเราจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าปริมาณฝนเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นแต่การระบายน้ำเหมือนที่ทางท่านนายกได้วางแผนเอาไว้นะคะเรามีเครื่องสูบน้ำมีเครื่องผลักดันน้ำก็เชื่อว่าบรรเทาความเดือดร้อนได้แน่นอนคือท่วมแต่จะระบายได้เร็ว
ครับ ครับ ครับก็ถ้าเป็นที่ริมคลองเนี่ยติดคลองเนี่ยน้ำมันจะขึ้นจะขึ้นเนี่ยพี่น้องประชาชนคอยเฝ้าและติดตามใกล้ชิดอยู่แล้วแต่ในเขตเศรษฐกิจเนี่ยเราจะไม่ท่วมนะครับเราจะไม่ท่วมเราตั้งปั๊มไว้ห้าสิบหกตัวแล้วในทุกจุดที่สำคัญจะดูดน้ำออกให้หมดครับ
ให้ห่วงกันได้เลยนะคะนี่ก็คือทางมดข้องแกะประเด็นค่ะช่วงนี้ไปติดตามต่อกันค่ะกับพี่ลับขาบข้าวค่ะ